สวัสดีค่ะครัวสาวอุบลค่ะ สาวอุบล Channel ค่ะ มื้อนี้เข้าครัวค่ะ มื้อนี้สาวอุบลนึ่งหยังค่ะนึ่งลูกชิ้นจ้าแต้นแต้นเปิดฝาหม้อค่ะ ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ใส่ผักโรยหน้าจ้ะโหระพาหอมน่ากินค่ะ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ นำครัวสาวอุบลค่ะ นึ่งลูกชิ้น ลูกชิ้นค่ะ น่ากินบ่คะ กินนำกันเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้กำลังใจครัวสาวอุบลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะของครัวสาวอุบลค่ะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ ไปกินนำกันค่ะ สุผู้สุคนค่ะ